ตกใจ ไม่เมื่อมือของเจ้าไปสัมผัสกับ พลาสมาบอลทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้รู้ไหม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโรงเรียนวัดธรรมาภิรตารามของเราก็มีกิจกรรมฐานวิทยาศาสตร์มากมายเดี๋ยวเรามาดูฐานแรกกันเลยค่ะกับชื่อฐานที่ชื่อว่าโรงหนังไซคิดค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเด็กๆทำอะไรกันอยู่ในนั้นนะคะ ในฐานนี้เด็กๆจะได้ชมการ์ตูนวิทยาศาสตร์โดยคุณครูสุดสวยวันนี้เป็นคิตตี้ เดี๋ยวเราจะลุยฐานต่อไปกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณชอนอันอะไรคะ ฐานล่าสัตว์ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ล่าสัตว์ทำสัตว์อยู่เดี๋ยวเราจะไปหาลูกดอกก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะคะ วันนี้ครูฝันทำหน้าที่เป็นนะคะ ครูผู้ล่าสัตว์ด้วยนะคะตอนนี้ประดิษฐ์สัตว์อยู่จะล่าสัตว์ได้ไหมลุยเลย ล่าได้ไหมโอ้โห ตายไปแล้วหนึ่งเยี่ยมมากเลยฐานต่อไปเลยค่ะฐานนี้มีชื่อว่าตุ๊กตาล้มลุกค่ะดูคุณครูประจำฐานนะครูตึงค่ะ และครูหมิวค่ะ ตอนนี้พาหนุ่มๆมาด้วยใช่ไหม โอเคฐานนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เด็กต่อนะคะกำลังทำตุ๊กตาล้มลุกเป็นตัวอะไรลูกไหนคุณครูดูเป็นตัวปลาแล้วมันล้มลุกได้ไหมไหนทำให้คุณครูดูซิ โอเคค่ะได้กี่ฐานแล้วลูก2 ฐานแล้วพร้อมจะลุยฐานต่อไปหรือยัง อย่าลืมให้คุณครูสแตมป์ก่อนนะโอเคลุยเลยค่ะ และฐานนี้ค่ะฐานบอลลูนลูกโป่งนะคะครูประจำฐานของเราคือครูน้ำหอมนั่นเองค่ะแล้วก็ครูวิวค่ะ ไหมคะ ลูกค้าล้นหลามโอ้โห ฉันเจอเธออีกแล้ว ฐานที่3ของพวกเธอฉันจำได้ ว้าวอันนี้สวยงามของใครของใคร บอลลูนของอาเซียนจะลอยไหมว้าวเลิศไม่ไหวเลิศไม่ไหวรู้สึกว่าฐานนี้จะเป็นฐานที่เลอะที่สุดเละที่สุดค่ะ ครูวีบอกว่านอกจากจะได้รับความนิยมจากเด็กๆมากมายล้นหลามแล้วความเลอะก็ไม่แพ้ฐานไหนเลยค่ะนี่พี่โชว์แล้ว ไหนใครจะทำให้ครูว่าดู ช้าๆ ฐานหนึ่งในวันนี้ที่ได้รับความสนใจนะคะก็คือฐาน Fun Fun Science Art ค่ะ คุณครูประจำฐานของเราก็คื คุณครูจันยากรนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังให้คุณครูจันยากรตรวจชิ้นงานเพื่อให้รางวัลนะคะสำหรับฐาน Fun Fun Science Kit ค่ะ นี่มีคนได้รางวัลด้วยเลิศไม่ไหว และอีกฐานหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ กับฐานที่ชื่อว่านกน้อยในกรงทอง เรามาดูแม่นกนะคะ แม่นกก็จะอวบอิ่มนิดนึง และ ไหนคะไหนแม่นกโชว์โอเคค่ะ และนี่คือพ่อนกค่ะ ไม่แน่ใจว่านกหรืองูคะบนหัวนกนะคะ โอเคชัดเจนค่ะ ดีหรือเปล่าไม่รู้ฐานนี้แต่ที่แน่ๆของเป็นไงคะคุณมี่ ว้าวว้าวว้าว
ภายใน 10 นาทีจ้า
เลิศไม่ไหวค่ะ ไหนโชว์ผลงานหรือยังเด็กๆ ไอติมเลยกี่ฐานลูก สองฐานงั้นลุยต่อเลยค่ะลุยเด็กๆได้กี่ฐานแล้วลูก สามฐานแล้วเหรอใกล้หมดเวลาแล้วต้องรีบนิดนึงนะคะเหลืออีก7ฐานถ้าเสร็จฐานนี้แล้วลุยฐานต่อไปเลยนะบ๊ายบาย ตอนนี้ฐานตุ๊กตาลมฟื้นคืนชีพเด็กๆเริ่มมาเยอะอีกแล้วค่ะ แสดงว่าฐานนี้ก็สนุกไม่เบาเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่แม่มดแสนสวยของเราไหนตุ๊กตาฟื้นคืนชีพยังไงเล่นให้เด็กๆดูนะคะโอ้ สวัสดีค่ะคุณส้มฐานอะไรคะ ดอกไม้บานบานไหมเด็กๆบานค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งฐานนะคะที่ได้รับความสนใจจากเด็กๆมากเลยค่ะและฐานนี้มีชื่อฐานว่าห้องแห่งความลับค่ะภายในห้องแห่งความลับมีอะไรเนาะอยากจะรู้จังเลยค่ะถ้าอยากรู้ตามมาเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเข้ามาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรว้าวน่าสนใจมากเลยค่ะและข้างในเราก็จะเจอแม่มดค่ะ พร้อมกับลูกนี้ เอ๊ะ ลูกนี้คืออะไรนะคะ โอ้โหน่าสนใจมากเลยค่ะมีหน้าล่ะเด็กๆถึงได้เข้ามาฐานนี้เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้มีคนได้10ฐานแล้วเยี่ยมมากเลยหัวหน้าโครงการรู้สึกว่าจะปลื้มปริ่มใจเป็นอย่างมากนะคะรับรองว่าได้รางวัลจุกๆแน่นอนค่ะ